หลายคนคงงงนะครับว่าแบบ เนี่ย C4 เนี่ยปาไปปุ๊บ เอ้าทำไมไม่ระเบิดวะ ไม่ระเบิดทำไมไม่ระเบิดวะ ปาไปทำไมไม่ระเบิดวะ สงสัยนะครับว่า C4 เนี่ยมัน บางทีทำไมมันปาไปแล้วมันไม่ระเบิดเลย มัน ปาไปแล้วแบบ ต้องรอต้องอะไร คือจริงๆแล้วมันมีการปา C4 ใน2แบบครับ คือการปาแบบแรกนี่คือปาออกไปแล้วระเบิดทันที แบบปาปุ๊บแล้วตุ้มเลยครับ แล้วก็แบบที่2คือการปาดัก ดักแล้วก็รอเขาเดินมาหรือว่ารถ กำลังขี่มาอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยกด มันมีอยู่2แบบ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างทั้ง2แบบนะครับ คือจริงๆแล้วมันก็มีตัวบอกอยู่นะครับว่าต้องกดอะไร แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้เดี๋ยวผมก็บอกให้ก็ได้ จริงๆเขาก็บอกไว้แล้วนะครับว่ากด F กดอะไรไปนะครับผม อยากให้ระเบิดทันที กด G ออกไปปุ๊บ กด F อีก2ครั้งนะครับ มันจะระเบิดทันทีแบบนี้ นี่ครับผม กรณีที่เราจะปาดัก หรือว่ารอเข้ามาเนี่ยครับ ก็แค่กด G รอ แล้วก็กด G อีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้คือกรณีของการปาดักปารอนะครับ รอจังหวะ ที่ไม่ต้องการให้แบบว่าระเบิดทำงานทันที